ตะลึงโลกบีมคือความภาคภูมิใจของเมืองชเวรินทำเอาฝรั่งทึ่งครับโอกาสน้อยแต่ยังพุ่งเต็งหนึ่งได้สำเร็จผงาดยืนอยู่จุดสุดยอดมือตบของสัปดาห์กันเลยทีเดียวครับตัวหลักตัวจริงไม่กี่เกมแต่สามารถเบียดแซงครับผงาดขึ้นเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้และมาตามต่อกันที่อัปเดตความเคลื่อนไหวของพรพันธ์เกิดปราดครับปรากฏว่าหลังจากเกมล่าสุดที่เอาชนะซานเดโกโมโจได้เนี่ยเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแต่ก็มีอัปเดตออกมาแล้วว่าไม่เป็นอะไรมากครับและเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิภาวีสีทองโอ้โหจ่อคว้าแชมป์เต็มทีนะครับลุ้นแชมป์กันหนักกันหน่วงเลยเกมล่าสุดก็พาทีมเอาชนะได้3-0 เซตเช่นเดียวกันซึ่งต้องบอกเลยว่าน่าสนใจทุกเรื่องแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมเองก็น่าจะยินดีปรีดากับสาวไทยของเราคนนี้ในลีกของยุโรปครับตอนนี้น่าจะเหลือเพียงคนเดียวก็เป็นพิมพิชยาก๊กรัมโอ้โหต้องบอกว่าเกมก่อนหน้านี้เนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับเป็น top scorer ของทีมคว้ารางวัล MVP ได้ได้รับเสียงปรบมือทั้งสนามของเมืองชเวรินกันเลยทีเดียวและล่าสุดครับสิ่งที่เหลือจะเชื่อไม่น่าเชื่อในสัปดาห์ที่พิมพิชยานั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นครับก็ปรากฏว่าทางลีกบุนเดสลีกาของเยอรมันนั้นยกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์เลยครับติด Team of the Week ร่วมกับซุปตาหลายต่อหลายคนในลีกของเยอรมนีซึ่งเป็นสัปดาห์ที่15แม่เล่นกันมาตั้งนานครับกว่าจะติดเนี่ย15 สัปดาห์นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องดีนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อได้ลงเล่นไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่พอได้โอกาสแล้วสามารถทำได้สามารถสร้างจุดเปลี่ยนให้กับทีมและก็สร้างความเชื่อมั่นกับโค้ชได้สำเร็จโดยผู้เล่นที่ติดมานะครับก็มีทั้งหมด7คนโดยคนแรกเนี่ยก็มาจากเวสต์บาเดนนะครับเป็นเจเดนคนที่2ครับก็มาจาก SC พอสดัมก็เป็นสตั๊กนะครับตำแหน่ง middle block อีกคนนึงครับมาจาก VfB ชูลอตโต้ก็เป็นเดียพอลล่าและก็เป็นพิมพิชยาครับมาจาก SSC พามเบิร์กเชเวรินซึ่งก็เป็นคนเดียวที่ติดมาในสัปดาห์นี้นะครับอีกคนนึงก็มาจากเวสต์บาเดนนะก็เป็นโกเมส middle block ครับอีกคนนึงก็มาจาก VfB ชูลอตโต้ก็เป็นนาเกลและอีกคนนึงตำแหน่งลิโบโรครับก็มาจากอาเลียนสตุตการ์ดทีมหัวตารางก็เป็นโคเคโรนะครับเป็นตำแหน่งลิโบโรที่ติดมาโอ้โหต้องบอกเลยว่าพิมพิชานั้นโชว์ความยอดเยี่ยมได้สำเร็จจริงๆนะครับต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันมรสุมมาตั้งหลายนัดแล้วมาสำเร็จจริงๆเนี่ยในสัปดาห์ที่15ซึ่งมันก็เป็นเกมหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับถ้าเกิดว่าไปแพ้ในเกมนั้นโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ก็อาจจะหลุดลอยไปได้เลยครับแต่พอชนะแบบขาดๆสวยๆโอ้โหเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วครับณตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่า ทีมพามเบิร์กเชเวรินของพิมพิชยาจะสามารถเบียดคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพามเบิร์กเชเวรินครับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับหล่นมา 1 อันดับเนื่องจากไปแพ้ในเกมล่าสุดนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยแข่งไปทั้งหมด 16 เกมครับพามเบิร์กเชเวรินชนะไป 12 และเก็บได้เพียง 38 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับอันดับที่ 2 เนี่ยเป็นเดรสเดนครับที่อีกหนึ่งทีมที่ต้องลุ้นแชมป์นะแข่งไป 16 ชนะ 13 ครับก็มี 39 คะแนนและทีมอันดับ 1 ที่ครองมาอย่างยาวนานครับอาเลียนสตุตการ์ดแข่งไป 16 แมตช์เนี่ยชนะ 14 มี 39 คะแนนโดยเกมนี้น่าเสียดายคือเกมล่าสุดเลยครับที่พามเบิร์กเชเวรินนั้นต้องเจอกับอาเลียนสตุตการ์ดซึ่งเกมนี้ต้องสู้กันยาวถึง 5 เซตเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าพามเบิร์กเชเวรินจะโดนปาดแพ้ไปครับโอกาสชนะมันหลุดลอยไปแบบน่าเสียดายเลยโดยเฉพาะเซตที่ 4 เนี่ยนำมาตั้งนานครับแต่มาโดนแซงได้ซึ่งเกมนี้ครับต้องเล่นกันถึง 5 เซตนะครับโดยเซตแรกเป็นอ l ลี n นสตุตการ์ดที่ชนะไป 25-19 ครับแต่ว่าเซตที่ 2 เป็นพามเบิร์กเชเวรินนะครับที่ชนะไป 25-22 เซต 3 ก็ยังเป็นพามเบิร์กชนะไป 25-23 และเซตที่ 4 เนี่ยน่าเสียดายตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเก็บได้อีก 1 คะแนนก็จะขยับขึ้นมานำหัวตารางครับแต่ไปพลาดท่าแพ้กับอ l ลี n สตุตการ์ดไป 26-24 ซึ่งก็เลยทำให้โมเมนตัมเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าเกิดการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมไหนแพ้เซตที่ 4 เนี่ยโอกาสจะกลับมายากครับเนื่องจากเสียโมเมนตัมในเกมไปเสียความมั่นใจไปก็เลยเป็นเหมือนการหลุดทั้งทีมนะครับก็แพ้ไป 13-15 แต่ว่าแต้มเนี่ยแทบจะไม่ขาดเลยครับเพราะสู้กันมันนะครับเป็นทีมหัวตารางซึ่งเกมนี้พิมพิชาถามว่าได้รับโอกาสลงไหมก็ได้รับโอกาสลงสนามนะครับลงในเซตที่ 1 เซตที่ 2 และก็เซตที่ 4 เซตที่ 5 เซต 3 ไม่ได้ลงโดยทำไปทั้งหมดเนี่ย2คะแนนครับจากการขึ้นตี 5 ครั้งและที่สำคัญไปกว่านั้นครับมีเปอร์เซ็นต์เกมรับที่ถือว่าน่าพอใจนะเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 22% ครับรับบอลไปทั้งหมด 9 ครั้งซึ่งก็มีส่วนช่วยทีมถึงแม้ว่าจะไม่เยอะนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีหลังจากได้รับโอกาสลงสนามเกมที่ต้องเจอกับทีมอันดับ 1 ของตารางนะครับอันดับ 1 นะแล้วบีมได้ลงแบบนี้นั่นหมายความว่าโค้ชเองมีความมั่นใจในตัว 100% รวมถึงเพื่อนร่วมทีมครับลงไปแล้วก็มีจังหวะจ่ายบอลให้ถึง 5 ครั้งและพิมพิชาก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับกดไปจุกๆ2คะแนนซึ่งทำให้คะแนนรวมตอนนี้ของเจ้าตัวครับก็ปรากฏว่าเล่นในลีกเยอรมนีครับลงเล่นเพียงแค่13 เกมทำไปทั้งหมด 54 คะแนนและจำนวนเซตที่ลงเนี่ยเพียงแค่ 35 เซตเท่านั้นโดยเฉลี่ยคะแนนต่อเซตออกมาครับก็สามารถทำได้ถึง 1.5 คะแนนนี่เป็นสถิติของพิมพิชาโกกรำนะครับยังอยู่อันดับที่ 50 ของตารางอยู่ในจำนวนผู้เล่นทำแต้มสูงที่สุดนะครับเกมที่ทำแต้มมากสุดก็เป็นเกมที่พบกับเออร์เฟิร์ดนั่นแหละครับที่ได้รับรางวัล MVP ทำไป 17 คะแนนเกมนี้ถือว่าเป็นเกมสร้างชื่อคนไทยของเราในลีกเยอรมันเลยโดยโปรแกรมต่อไปของพามเบิร์กเชเวรินครับก็จะแข่งขันในวันนี้นะครับพบกับทีม USC Munster นะครับในเวลา 19 นาฬิกาของเยอรมัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่อันดับโซนท้ายตาราง และโอกาสที่น่าจะได้ลงก็น่าจะเป็นเกมนี้ ถ้าเกิดว่าได้ลงแล้วโชว์ฟอร์มดี อนาคตเป็นตัวจริงต่อเนื่องตัวจริงยาวๆได้เลย ผมคิดว่าตอนนี้ตำแหน่งของพิมพิชาเองครับไม่ใช่หน้าที่อะไรอีกต่อไป กลายเป็นคนที่สร้างจุดเปลี่ยนในเกมสำคัญ เพราะถ้าเกิดว่ายังมีตัวหลักลงอยู่เนี่ยปกติพิมพิชาจะไม่ถูกเปลี่ยนลงสนามเลยครับแต่นี่ต้องลงมาเพื่อเปลี่ยนรูปเกมเปลี่ยนมิติการเล่น เพราะการตีของพิมพิชานั้นตีฉลาดครับบล็อกใหญ่ๆก็ตีผ่านหมด ซึ่งนั่นก็ทำให้การเป็นอะไรเนี่ยน่าจะโยนทิ้งไปได้เลยครับเป็นตัวจิ๊กซอว์คนสำคัญของโค้ชไปแล้ว ไม่งั้นไม่กล้าส่งลงในเกมที่เจอกับอาเลียนสตุตการ์ดอย่างแน่นอน เดี๋ยวยังไงเราติดตามกันได้ในวันนี้ครับเวลา ตีหนึ่ง โอ้โหอาจจะหนักหนาสาหัสกันหน่อยนะครับแต่ก็อย่าลืมให้กำลังใจคนไทยของเราด้วยอ่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงเลยครับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยอาจจะได้ทราบกันแล้วเกี่ยวกับพรพันธ์เกิดปราดครับในเกมล่าสุดที่เจอกับซานเดโกโมโจเนี่ยซึ่งก็ปรากฏว่าเล่นดีแล้วนะครับแต่เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บในเซตที่3ก็เลยทำให้ต้องเปลี่ยนตัวออกทันทีแล้วสถานการณ์ในตอนนั้นครับดูเหมือนจะแย่นะเพราะว่าบอลบันเองเดินไม่ได้นะครับต้องกระเพกแล้วก็ต้องรีบปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วนแต่ว่าพอหลังจบเกมเนี่ยผมก็เห็นอยู่แวบหนึ่งว่าพรพันธ์เองครับมาร่วมดีใจกับเพื่อนและเป็นการเดินกันวิ่งนะซึ่งนั่นก็ทำให้อาจจะส่งผลแนวโน้มที่ดีครับโดยก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าล่าสุดพรพันธ์เองได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของตัวเองว่าตอนนี้โอเคแล้วนะครับแค่เป็นตะคริวเท่านั้นและเป็นคนละข้างกันกับข้างที่เจ็บซึ่งตัวเขาเองเนี่ยจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้นี่นะครับอันนี้ก็เป็นบทแถลงของพรพันธ์นะครับที่ออกมาเปิดเผยอาการของตัวเองนะครับแฟนๆเองก็เป็นห่วงแหละเพราะอาการบาดเจ็บแบบนั้นมันเหมือนรุนแรงเลยครับแล้วเท่าที่ดูภาพเนี่ยเป็นเหมือนการลงผิดท่าด้วยการออกมาเปิดเผยแบบนี้ก็ทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยสบายใจกันได้เลยครับเกมต่อไปจะได้เห็นพรพันธ์ลงสนามอย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้กำลังฟอร์มร้อนแรงเลยครับเซตเข้ามือเนี่ยเป็นลงเป็นแต้มอย่างเดียวเลยครับมาเวเดียวกันมาทางเดียวกันกับนุศราต้อมคำตำนานเซตเตอร์ของสหรัฐอเมริกาอีกคนหนึ่งมาดูกันสิว่าพรพันธ์จะตามรอยได้หรือเปล่าซึ่งถ้าเล่นแบบนี้ตามรอยได้แน่นอนครับเซตนิ่มเซตแบบได้ทุกกระบวนท่าที่สำคัญเลยสิ่งที่ผมคิดว่าอาจจะโดดเด่นกว่านุศราครับคือความทุ่มเทนะวิ่งรับบอลอย่างกับลิโบโรนะครับและก็มีจังหวะการบล็อกที่น่าจะแตกต่างกับนุศราพอสมควรพรพันธ์กล้าบล็อกกล้าขึ้นผู้เล่นตัวใหญ่ตัวสูงแล้วก็บล็อกได้แต้มด้วยนะครับไม่น่าเชื่อว่าตัวเซตจะบล็อกได้ดีขนาดนี้และยังมาตามต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับมาโยกฝั่งเอเชียกันบ้างก็คือลีกของเกาหลีใต้ซึ่งล่าสุดครับฮุนไดฮิลสเตทของวิภาวีสีทองเนี่ยก็เก็บชัยชนะเหนือ IBK Altos ไป 3-0 เซตเลยทีเดียวครับโดยเซตแรกชนะไป 25-18 เซต2ชนะไป 25-15 เซตที่3ครับชนะไป 25-21 เอาชนะไปได้แบบสบายๆโดยถึงแม้ว่าเกมนี้ วิภาวีเองจะไม่มีความโดดเด่นจะไม่มีคะแนนโหวตจากแฟนเกาหลีก็ตามครับแต่ผู้เล่นที่ปิดทองหลังพระก็ยังคงหนีไม่พ้นวิภาวีนะครับเกมรับเนี่ยแน่นเกมรุกก็ดีเกมนี้ทำไปถึง10คะแนนนะครับอัตราการโจมตีสำเร็จ 38.1% ส่วนอัตราการรับบอลเนี่ย 27.3% ครับรับบอลอยู่2คนนะมีจองจียุนกับวิภาวีครับที่รับบอลให้กับฮุนไดฮิลสเตทในแต่ละเกมก็เลยทำให้การชนะในเกมนี้เนี่ยฮุนไดครับขยับขึ้นไปเป็น46คะแนนนะครับตามหลังพิงค์สไปเดอร์เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นซึ่งยังเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีลุ้นดับเบิลแชมป์สมัยที่2เพราะว่าพิงค์สไปเดอร์ตอนนี้เนี่ยเหมือนกินบุญเก่าครับฟอร์มก็ไม่ได้ดีอย่างก่อนหน้านี้นะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับไฮพาร์ทของธนัชชาถึงแม้ว่าไฮพาร์ทเนี่ยจะชนะมาติดต่อกันก็ตามครับแต่อันดับเนี่ยยังตามยากอยู่ครับยังมีอยู่20คะแนนต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยในการจะขึ้นมาอยู่อันดับกลางตารางเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย